พี่น้อง <laughs> น้ำตาออกโหลดกันมาหาอีแม่
ลูกสาว
<laughs> นู่นหนูปลดไม่ได้
เอามานี่ไอ้คนให้
มันปลดให้อีแม่กินกาแฟ มัน <laughs> มันหลากหลายเรื่องราวมากกับคุณแม่ สู่กันมากบักคักเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อันนี้ให้อันกาแฟอีแม่ แต่ว่าอัน
โอ้ขอบคุณค่ะ
กับอีแม่นี่คือแบบเฮาอันนั่นกันอยู่ตลอดอยู่แล้ว นะคะ แต่ว่าวันนี้วันพิเศษ
ลูกสาวลูกสาวคักๆแน่ๆเลยแหละ
อีล่าพี่น้อง ไม่มีดราม่าอะไรค่ะ แค่แบบ คันมาหาแม่รัฐนี่คือแบบ เนาะแม่เนาะ <laughs> มันมันหูกันอยู่แล้ว มันบัดยามอีแม่หายยังสิหูกันนั่นเด้ อันนี้ละ
บ่เคยถิ่มแม่จักเที่ยคือผู้นี้
บอกเนี่ยแต่ที่นึง แม่รัฐนี่เป็นคนที่บอก ตั้งแต่ปีแรกนี่บอกอุ้ยบอกปากเปียกปากแฉะแล้วหังบ่เคยถิ่มหนูเด้
คือว่าแสบตีรถแม่
ไผว่าปีที่แรกนั่น
แล้วบอก แล้วบอกเคยถิ่มหนูเด้บอกเนี่ยซ้ำได้เรากัเราก็ยังน้ำอันตุ่มน้ำเขียวน้ำอันนั้นเอาอยู่ตลอดแล้วบอล บ่ปลาหนูแม่
ตะกี้นั่งกินเหล้านั่งเมา
บอกยาก
นอนลีลาลีเลียอยู่น้ำขังกันแท่หน้าแม่ก็นี่ละกับแม่รัฐนี่แหละเป็นผู้ไปแบกเอาไปอุ้มเอามา
เนาะ เออนั่นล่ะเรื่องเล่ามันมากมาย
มาปัวเอา
story มันเยอะหนูก็เลยแบบ เวลาที่แบบคันสิให้เว้าความในใจหรือว่าให้เว้าอีหยังที่มันแบบ นั่นน้ำตาหนูสิออกก่อนโลดเพราะว่า มันมันผ่านเรื่องราวมาเยอะมากเนาะแม่เนาะนะคะตั้งใดกับพี่น้องเข้าสู่ต่อไปน้ำกันอีกเงาๆเช็ดน้ำตาก่อนโอ้ยบ่ได้ถ่ายรูปตอน
อืม
ตั้งหนูไปเก็บของ
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณพี่น้องที่สนับสนุนแล้วก็ ให้กำลังใจ
เออ
โอ้ย <laughs> ขอบคุณค่ะ
นางเอกขี้ให้
พี่เจมส์บอลแล้วก็สู้ต่อเนาะ
สู้ครับ
สู้ต่อค่ะ พี่น้องให้กำลังใจทุกคนเด้อ
ลงการรถแล้ว
ไม่เอา